จากธุรกิจสายการบินสู่ธุรกิจรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และนี่คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกกับ JuneYao Air สำหรับ JuneYao Air นะครับก็เปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะ ก็เปิดตัวครั้งแรกกันที่งาน Motor Expo 2024 ปลายปีที่ผ่านมานะครับ โดยมีขายด้วยกันเนี่ย2รุ่นย่อยนะครับ เป็น JuneYao Air ในรุ่น Standard ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้น และคันนี้จะเป็นตัวท็อปครับกับ JuneYao Air Plus นะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 869,000 บาท บอกเลยว่านี่คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าราคาเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ตัวถังใหญ่มาในกลุ่ม C segment นะครับ คู่แข่งของเขาเนี่ยก็จะมีMG4 Electric เนี่ยใช่เหมือนกันนะครับ Deepal S07 นะครับ อาจจะไม่ถึงกับขนาด BYD Seal แต่ว่าก็อยู่ในเทือกเทือกเดียวกัน อาจจะไม่ถึง Tesla Model 3 แต่ก็มาในทรงเดียวกัน แต่ราคาค่าตัว JuneYao Air เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ ฐานล้อของเขาเนี่ยความยาวเนี่ย 2,800 มิลลิเมตรนะ ถ้าเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Honda Civic Toyota Corolla Altis นะครับ Mazda 3 ก็จะอยู่ในกลุ่มเทือกๆนี้ แต่ราคาค่าตัวเข้าถึงได้ง่ายกว่า ในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่ารสนิยมใครรสนิยมมัน บางคนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้สวย บางคนบอกเฮ้ยแบบนี้มันตุ่นตุ่นมนมนเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าจุดเด่นหลักๆนะครับ ด้วยความที่ JuneYao เนี่ยเขาทำธุรกิจในเรื่องของสายการบินมาก่อน การออกแบบก็เลยถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเองนะ จุดเด่นของเจ้า JuneYao Air เนี่ยก็คือในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศนะครับ ค่า CD เนี่ย JuneYao Air มีเพียง 0.23 เท่านั้นนะ ก็ถือว่าเป็นค่าสัมประสิทธิ์ที่ดีมากๆสำหรับการเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาคันนี้เป็นรุ่นท็อปรุ่น plus นะครับ ระบบไฟหน้าโอเค ให้มาเป็นแบบ Full LED อยู่แล้ว มีไฟ Daytime Running Light อันนี้มีให้ปกติ เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ อันนี้มีให้ปกตินะครับ รุ่น Plus เนี่ยจะมีในเรื่องของไฟ Welcome Light มาให้ด้วยนะครับ คุณพกกุญแจติดตัวเดินเข้ามาใกล้ที่ตัวรถเนี่ย ตัวไฟ Welcome Light ที่ไฟหน้าเนี่ยมันก็จะกระพริบส่องสว่างขึ้นมาเลย ซึ่งตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะเลือกปรับตัวไฟ Welcome Light เนี่ยได้ 3 รูปแบบคุณก็ไปปรับที่หน้าจอเอาว่า เดินเข้ามาใกล้ตัวรถแล้วเนี่ยอยากให้มันกระพริบไฟในลักษณะไหน ตัว JuneYao Air ทำได้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องมองภาพรอบคัน JuneYao Air นะครับใส่มาให้รุ่นเริ่มต้นก็มีกล้องมองภาพรอบคันแล้วนะกับตัว Standard แต่ว่าที่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับแต่ว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือการขับขี่ต้องบอกว่าเป็น ADAS Level 2 Plus นะครับนี่มีกล้องที่กระจกหน้านะครับ มีกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์ด้านหลังแต่ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มี ด้านข้างของตัวรถครับนี่รุ่น Plus รุ่น Top นะจะมาพร้อมกับล้อขนาด 19 นิ้ว ในขณะที่รุ่น Standard เนี่ยจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้ว อันนี้แตกต่างกัน แล้วก็รุ่น Top เนี่ยตัวล้อแม็กนะครับลวดลายเนี่ยก็จะเป็นตัวใบพัดของเทอร์โบเลย ก็ออกแบบมาจากเทอร์โบของตัวเครื่องบินเจ็ตนั่นเอง ยางติดรถที่ใส่มาให้นะครับก็จะเป็นยาง Sentury นะครับคิริน EV ก็เป็นยางสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะนะไซส์ยางเนี่ย235/45 R19 ไซส์ยางเท่ากันทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ระบบช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็น five link นะครับระบบเบรกดิสเบรก4ล้อมีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮอันนี้มีมาให้ครบเป็นอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีความโค้งมนนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีเส้นสายเข้ามาสอดแทรกเลยตัวรถมันก็จะเป็นเหมือนกระสวยอวกาศเหมือนกับเครื่องบินเขาก็ดีไซน์มาจาก Juneyao Airline นั่นเองนะครับหลังคามันจะลาดๆหน่อยเพื่อนๆนะครับมันจะไม่ได้แบบตั้งชันที่เสา A ขึ้นมาเสา A เนี่ยค่อนข้างลาดนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็ลาดลงนะมาในสไตล์แบบ fastback นะเป็นรถแบบ 5 ประตูนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างกระจกมองข้างมีในเรื่องของ blind spot มาให้มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้กล้องก็จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยไม่ใช่แค่ 360 องศานะก็สามารถที่จะทะลุโปร่งแสงได้นะครับก็เป็น 540 องศาแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็ตรงเสา A เนี่ยก็มีตัวกระจกอีก 1 ชิ้นนะก็ช่วยลดในเรื่องของมุมอับสายตาต่างๆเพราะว่าเสา A เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลาดเอียงมากๆนะไม่ได้ตั้งชันเลยนะครับช่วยลู่ลมอย่างที่บอกไป CD 0.23 เท่านั้นนะครับแล้วก็หลังคาด้านบนจะเป็น Panoramic Glass Roof เป็นหลังคากระจกเต็มพื้นที่หลังคาเลยนะครับ2 เมตรกว่าๆอันนี้ก็คือเป็นกระจกทั้งหมดเลยแต่ว่าไม่ใช่ซันรูฟนะครับเป็น glass roof เฉยๆแล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยถ้าปิดแล้วล็อกรถเนี่ยมันก็จะแนบเข้าไปกับตัวรถนะครับเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับมากด1ทีตัวมือเปิดมันก็จะเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับเราก็ใช้เปิดประตูนะอันนี้ถ้าล็อกเนี่ยมันก็จะแนบเข้าไปที่ตัวรถส่วนด้านท้ายนะครับฝั่งแก้มด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของจุดชาร์จไฟนั่นเองนะครับนี่เปิดออกมาก็รองรับทั้งแบบ DC ชาร์จแล้วก็ AC ชาร์จนะครับก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะในรุ่น Plus เนี่ยรุ่น Top เนี่ย DC ชาร์จเนี่ยจะรองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง 90 กิโลวัตต์นะครับคุณก็สามารถชาร์จจาก 30% จนถึง 80% เนี่ยภายในระยะเวลาเพียง 21 นาทีเท่านั้นนะส่วนในรุ่น Standard ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะรองรับกำลังไฟสูงสุดเนี่ย70 กิโลวัตต์นะครับก็สามารถชาร์จจาก 30% จนถึง 80% เนี่ยภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงนะ30 นาทีนะก็รองรับทั้ง AC DC อันนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วก็ถือว่าชาร์จไวนะครับ 30 นาทีก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานก็ไม่ได้รอกันนานมากนะ จุดชาร์จจะอยู่แก้มหลังฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปหลังคา slope ลงมาเลยนะ เป็นรถในทรงแบบ fastback นะครับ ประตูท้ายเนี่ยต้องนับเป็นรถแบบ 5 ประตู เพราะว่าเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือยกทั้งกระจกขึ้นมาเลย จะไม่ใช่ตัวถังที่เป็นแบบซีดาน แต่ว่ามีความใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าเป็นรถทรงแบบ fastback นะ ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนกับ Honda Civic ในโฉมที่เป็นแฮชแบ็กนั่นเอง เป็นรถแบบ 5 ประตูนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ นะครับ มีกล้องมองด้านหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ แล้วก็การออกแบบนะ ตูดมันจะอ้วนๆ ตุตะตุตะตึบๆหน่อยนะ ก็เหมือนกับเครื่องบินนะครับ Juneyao Airline นะ ออกแบบมาแบบนี้ แล้วก็ความพิเศษเลยก็คือในเรื่องของระบบไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ OLED เลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ LED ธรรมดานะ ไฟท้ายเนี่ยเวลาเหยียบเบรกหรืออะไรเงี้ย เส้นสายจะคมชัดมากๆ แล้วก็เป็นเส้นสายที่พาดยาวตลอดแนวประตูท้ายเลยนะครับ แล้วก็กระจกท้ายเนี่ยบานหลังเนี่ยมองจากข้างนอกเนี่ยบานค่อนข้างใหญ่ แต่เดี๋ยวไปดูที่กระจกมองหลังข้างในนะ มันมีอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดสังเกตอยู่เหมือนกัน แต่กระจกหลังเนี่ยใหญ่นะครับ แต่ว่าเข้าไปมองจากกระจกมองหลังอาจจะเห็น นิดเดียว พื้นที่มีนิดเดียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออทำไมมันแตกต่างกันแบบนั้นนะครับ แล้วก็ฝาประตูท้ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ เป็นไฟฟ้ากดไป1ทีนะครับ ก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ แล้วด้วยความที่ตัวรถเนี่ย sizing ค่อนข้างใหญ่ ความยาวของตัวรถเนี่ย4เมตรนะครับ ฐานล้อเนี่ย2เมตร8ทำให้พื้นที่ทั้งหลังเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้พับเบาะนะเพื่อนๆ ใหญ่ไหมใหญ่นะครับ 420 ลิตร อันนี้ยังไม่ได้พับ ถ้าพับลงไปแล้วนะครับ เบาะพับได้แบบ 60 40 ก็จะมีพื้นที่อีกเป็น 1,300 กว่าลิตรเลยทีเดียวนะ พื้นที่ทั้งหลังใหญ่มากๆ อ่ะ นี่เปิดทั้งหลังออกมานี่ เพื่อนๆเห็นกระจกที่ประตูที่5ไหมมันบานใหญ่ แต่เวลามองกระจกหลังอะแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าอะไร เพื่อนๆดูพื้นที่ตัวเบาะนั่งแถวที่2นะครับ เนี่ยมันชิดแล้วอ่ะ มันชนแล้วเพื่อนๆทำให้เวลาเรามองกระจกตอนหลังอะเวลาขับอย่างเงี้ย กระจกมองหลังเนี่ยมันมองแทบไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเบาะแถวที่2เนี่ยมันชิดกับตัวโครงของตัวรถแล้วนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาออกแบบให้มันได้ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ ฉะนั้นความสูงของตัวหลังคาเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก ตัวรถด้านบนน่ะเน้นลู่ลม ฐานข้างล่างอ่ะยกมาสูง แต่ว่าตัวหลังคาที่เป็น curve ขึ้นมาจริงอ่ะมันไม่ได้สูงทำให้ตัวเบาะที่นั่งแถว2เนี่ยมันชิดมากนะครับ พื้นที่ในการมองกระจกหลังอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเหลือน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไปนั่งตอนหลังให้ดูอีกทีว่า พอหลังคามันชิดแล้วเนี่ยนั่งแล้วมันจะติดหรือเปล่า headroom มันจะเหลือเยอะหรือเปล่านะครับอ่ะทั้งหลังก็หน้าตาประมาณนี้นะ ในเรื่องของการเก็บของต่างๆ คงไม่ต้องพูดนะครับ แล้วก็ด้านใต้ก็จะเป็น emergency charge นะครับ มีเนี่ย ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเรื่องต่างนะครับ ก็มีให้ใส่ของโป่งของเปียกได้นะ ก็มีแผ่นกำมะหยี่ อันนี้แยกชั้นเอาไว้ให้นะครับ ปิดก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไม่มีในเรื่องของ Kick Sensor นะก็ปิดไฟฟ้าทั่วๆไปสำหรับภายในของ JuneYao Air นะครับ จริงๆเนี่ยมีให้เลือก 3 สีนะ มีสีเทา สีดำนะครับ แล้วก็มีสีส้มแบบคันนี้นะ คันนี้จะเป็นภายในสีส้มนะ ตัวถังภายนอกเนี่ยจะเป็นสีแมลงทับนะ เป็นเขียวๆแมลงทับ ภายในก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวสีส้มตัวสีดำผมมองว่าสวยนะ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยทาง JuneYao เขาบอกว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ได้สัมผัสประสบการณ์เหมือนนั่งในเครื่องบินระดับ First Class เลยนะครับ ภายในของ JuneYao Air นะ เข้ามานั่งก็ต้องบอกว่าความรู้สึกนะครับ กับสิ่งที่ได้สัมผัสจุดต่างๆเนี่ยมันจะเป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับ วัสดุโอเคเลยนะครับ การตัดเย็บอะไรต่างๆจุดต่างๆเนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะเนี้ยบพอสมควรนะ มันดูไม่ป๋องแปงถ้าเทียบกับราคารถนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับ คู่หน้าเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางเลยนะ ทั้งคู่หน้าเลยนะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีในเรื่องของตัว Welcome Seat ไม่มีในเรื่องของ Memory Seat มาให้ แต่ว่าก็ถือว่าให้ไฟฟ้ามา 6 ทิศทางทั้งคู่หน้าก็ถือว่าโอเค เบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ มีเจาะรู suede ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีในเรื่องของตัวระบายความร้อนที่ตัวเบาะนะ จะไม่มีตัวเป่าลมเย็นที่ตัวเบาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั่ว ๆ ไปนะ สูงต่ำเข้าออกเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นทรงแบบตัดบนตัดล่างนะครับนี่ทรงอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตัว multifunction เนี่ยก็เป็นแค่ปุ่มจอยสติ๊กธรรมดานะ ก็จะไม่มีปุ่ม control อะไรวุ่นวายก็เป็นจอยสติ๊กซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณต้องมาเปิดสั่งการที่ตัวหน้าจอตรงกลางก่อน แล้วก็ค่อยมาขยับตัวจอยสติ๊กเอา อันนี้ก็อาจจะใช้งานแบบยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะ เพียงแต่ว่ามันทำให้ภายในห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยมันมีความแบบมินิมอล คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่มีปุ่ม มันไม่มีอะไรให้กดเลยนะครับ จอก็คือเรียบๆ แล้วก็ตัว multifunction ที่ตัวพวงมาลัยก็มีแค่จอยสติ๊ก2ฝั่งเท่านั้นนะ ก็จะคล้ายๆกับใน เทสลานั่นเองนะ เทสลาจะเป็นลูกกลิ้งกลมๆ แต่นี้จะเป็นปุ่มกดจอยสติ๊กนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็จะเป็นบาร์ยาวขนาด 8.8 นิ้ว เป็นจอสีนะ เป็นจอดิจิตอล ก็แสดงข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบครันนะ เพียงแต่ว่าทุกอย่างอย่างที่บอกไปต้องมาสั่งการที่ตัวหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ จอกลางเนี่ยขนาด 15.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ดู YouTube ดูวิดีโอได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญตัวจอตรงนี้มันมีระบบปฏิบัติการในตัวของมันเองนะครับ ซึ่งมันมี AI อัจฉริยะ คุณสามารถหันหน้าจอได้นะ ใช้ 3 นิ้วนะครับ ไถออกมานะจอก็จะหันมาที่ฝั่งผู้ขับขี่ ในกรณีที่ขับใช้งานคนเดียวก็หันจอมา ทางเรานะครับ มันก็จะปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้ง่าย หรือถ้ามีผู้โดยสารตอนหน้า ผู้โดยสารตอนหน้าอยากเล่นนู่นเล่นนี่เปลี่ยนเพลงปรับวิทยุเปิด map ให้เรานะครับ คุณก็ใช้ 3 นิ้วไถไปนะครับ ตัวหน้าจอมันก็หันไปที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้ ก็จะหันไปแบบนี้เลย ก็ถือว่า มีลูกเล่น มี texture นะครับ มีลูกเล่นใช้ได้นะครับ กลับมาตรงกลางนะครับ ก็ไถเอานะครับ แล้วก็แอร์ตอนหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย1 2นะครับ แยกไป แล้วก็ของฝั่งผู้ขับเนี่ยก็จะมี 1 2 เหมือนกันเพียงแต่ว่า ไอ้ตำแหน่งเนี้ยเนี่ยตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับ ฝั่งผู้ขับเนี่ยมันจะโดนหน้าจอเนี่ยมันบังสักนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าจอเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ 15.6 นิ้ว แต่ว่าเขาก็มีนี่แอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนี่แอร์ตรงข้างล่างนะอันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ แบ่งกันได้ว่าจะให้มันไปทางไหนนะครับ หรือจะเอามาเป่าตัวโทรศัพท์ที่วางอยู่ในแท่นชาร์จไร้สายตรงนี้ก็ได้นี่วางไปปึ้ง นะครับ ชาร์จแล้ว มี wireless charger มาให้นะครับ แต่ถ้ายังชาร์จไม่พอด้านล่างนี่มี Type C Type A ให้เสียบอีก แล้วก็มี power outlet อีก 1 ตำแหน่ง 12 โวลต์นะครับ ก็วางได้ เป็นไง ที่วางแก้วน้ำมีให้ครบ แล้วก็ที่เก็บของเปิดออกมาเป็นแบบปีกผีเสื้อนะ เป็น butterfly เปิดออกมา แต่ตรงนี้จะไม่มีจุดเสียบชาร์จเพิ่มแล้วนะครับ ก็เอาไว้เก็บของจริงๆ ภายในตอนหลังนะครับ มาดูพื้นที่กันดีกว่า legroom นะครับ เกิน 1 คืบ เหลือๆนะครับ headroom ที่ตอนแรกดูจากด้านนอกมันชิดมันชนนะครับ ตอนนี้เข้ามานั่งเนี่ยหนึ่งฝ่ามือพอดิบพอดีก็ถือว่าชิดนะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าหลังคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ slope โค้งแล้วก็ลาด นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันลาดลงหมดเลยทำให้ด้านบนเนี่ยอาจจะชิดนิดนึงใครที่ตัวสูงกว่านี้ก็อาจจะนั่งแบบใกล้ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ผนวกกับหลังคาด้านบนเนี่ยในรุ่นท็อปรุ่น Plus เนี่ยมันเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ด้วยคุณก็จะได้รับรังสีความร้อนไปแบบเต็มๆนะ ผมว่าไอ accessory ที่เป็นม่านเนี่ยขายดีแน่นอนนะครับ ต้องมาปิดแน่นอนเพราะว่าร้อนจริงๆเพื่อนๆนะครับ ต่อให้คุณเนี่ยเขาติดฟิล์มแล้วนะเนี่ยฟิล์มทึบเลยนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าร้อนเนี่ยเอามือพิงกระจกไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าร้อนนะแล้วก็มันนั่งชิดกับหลังคาพอสมควรอ่ะองศาการนั่งนะครับ อาจจะไม่ได้เอนมากนะเพื่อนๆนะครับ เบาะก็ไม่สามารถที่จะปรับเอนอะไรเพิ่มเติมได้แล้วนะ ก็ถือว่านั่งหลังชันเหมือนกันตั้งตรงขึ้นมานะ ก็นั่งอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็เบาะตอนหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ต่ำนะครับ จุดศูนย์ถ่วงของการนั่งเนี่ยอยู่ต่ำเลยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหัวเข่าผมเนี่ยมันยกชันขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้นั่งแบบเอนไปแล้วก็ยืดขาอะไรแบบนั้นนะ หัวเข่ามันจะชัน เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันต่ำจะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมที่รองก้นเนี่ย มันแฟดลงไปจนมันไม่ได้รองข้อพับผมนะปกติเนี่ยผมนั่งเนี่ยมันต้องรองข้อพับ ซึ่งถ้าจะกดให้มันรองข้อพับเนี่ยขาก็ไปชนกับเบาะหน้าแล้วนะครับ เวลานั่งจริงๆก็จะนั่งอยู่แบบนี้นะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้รองข้อพับนะครับ นั่งเดินทางไกลๆก็อาจจะ เมื่อยนะใครที่ตัวสูงกว่านี้ยิ่งขายาวๆเนี่ยก็จะชันขึ้นมาลักษณะนี้เลยแล้วก็นั่งชันหลังตั้งด้วยอาจจะ เมื่อยนิดนึงนะครับแต่ถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้นะครับเบาะก็มีความแน่นนะก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันบางอะไรยังไงนะครับก็นั่งได้นะครับมีความนุ่มแต่ว่า เบาะมันแฟลตมันเตี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะทำให้มันไม่สามารถรองตรงข้อพับผมได้แล้วก็หลังคาค่อนข้างชิด นะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับแล้วก็พนักวางแขนเนี่ยไม่มี นะครับไม่มีมาให้นะมีที่วางแก้วน้ำใส่มาให้ตรงนี้แทนนะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางอยากจะกินก็เอื้อมไปหยิบเอาหน่อยนะแต่จริงๆทำเป็นพนักวางแขนแล้ววางตรงเนี้ย เชื่อเถอะมันมาตรฐานใส่มาเถอะนะครับไม่ต้องตัดออกหรอกนะครับแล้วก็แอร์หลังเนี่ยมีให้แต่ว่าก็ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับก็คือมีช่องเดียวเลยเป็น blower เป่ามาแล้วก็แย่งกันเองนะเฮ้ยร้อนว่ะอย่าเพิ่งเอานะหันมาทางฉันก่อนนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งโดนแย่งแล้วเฮ้ยฉันก็ร้อนว่ะเอาไปทางนู้นก่อนนะครับค่าสมดุลคืออยู่ตรงกลางแบ่งกันคนละครึ่งนะเธอ ก็อยู่อย่างนี้แล้วก็จุดเสียบ Type C มีให้2ตำแหน่งนะครับที่เก็บเอกสารก็มีให้กระจุกกระจิกแต่ว่าจะไม่มีมือจับนะครับแล้วก็ไม่มีไฟ ด้านบนหลังคานะไฟเก๋งจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เป็นไฟ LED เป็นแบบทัชสกรีนนะครับก็จิ้มเอา ก็ประมาณนี้นะครับตอนหลังพื้นที่เนี่ย legroom มาเหลือแต่ว่า headroom เนี่ยชิด แล้วก็หลังคากระจกร้อนนะครับเบาะก็ชันแล้วก็ไม่ได้รองกับข้อพับเดินทางไกลๆก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่อันนี้ถามผมนะเอามานั่งความรู้สึกก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคในเรื่องของขุมพลังนะครับ2รุ่นนะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวนะขับเคลื่อนล้อหลังเป็นรถไฟฟ้าขับหลังนะครับในรุ่น Standard รุ่นเริ่มต้นเนี่ยตัวกำลังเนี่ยจะให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 250 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ในรุ่น Standard นะครับจะมีความจุ 51 กิโลวัตต์อาวนะก็สามารถขับได้ไกล 430 กิโลเมตรต่อการชาร์จถ้าเป็นมาตรฐานแบบ NEDC นะครับขับจริงๆก็น่าจะประมาณสัก 350 จนถึง 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จส่วนคันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับรุ่น Plus จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวเหมือนกันขับหลังนะครับแต่ว่ากำลังมอเตอร์เนี่ยจะมากกว่านะมอบกำลังสูงสุดเนี่ย214 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 250 นิวตันเมตรเท่ากันอัตราเร่ง 0 ถึง 100 7.9 วินาทีแล้วก็ top speed เนี่ย170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าในรุ่น Plus เนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีขนาดความจุที่ใหญ่กว่านะครับขนาดความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวก็สามารถขับได้ไกล 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จมาตรฐาน NEDC ซึ่ง feeling การขับขี่นะครับแน่นอนด้วยความเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนาะอัตราเร่งช่วงต้นคงไม่ต้องพูดอะไรกันให้มากความนะครับก็จี๊ดจ๊าดปูดปาร์ดนะครับติดเท้าอยู่แล้วเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้ได้ปรับเนี่ยหลากหลายมากๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีแต่ว่า มันต้องมานั่งปรับที่หน้าจอนะเพื่อนๆเนี่ยขับอยู่ก็เนี่ยกว่าจะจิ้มโหมดได้อันนี้ผมใช้โหมดเป็นโหมดมาตรฐานนะครับการเดินทางขามาเนี่ยก็ใช้โหมดมาตรฐานมาตลอดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดกีฬาซะหน่อยกีฬาคือโหมดสปอร์ตนะครับ ความ sensitive ของแป้นคันเร่งก็จะตืดขึ้นนะครับเนี่ยแตะน้ำหนัก แป้นคันเร่งเท่าเดิมแต่ว่าโอเคละตัวรถมันก็พุ่งมากกว่าเดิมเดี๋ยวดูนะผมเหยียบคันเร่งเท่าเดิมนะครับจะเปลี่ยนจากโหมดกีฬาหรือว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยเป็นโหมด eco ดูซิจะต่างกันไหมปึ๊บ โอ้โหเหี่ยวเลยเพื่อนๆเห็นไหม หนืดเลยนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับเหยียบคันเร่งเท่าเดิมนะเปลี่ยนมาเป็นโหมด eco นะครับก็จะแตกต่างเลยโอเคแหละถ้าพูดถึงในเรื่องของสเปคจริงๆถ้าไปเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มนี้ที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะสำหรับ JuneYao Air คันนี้นะแต่ว่าถ้าเทียบกับในรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือว่าไฮบริดที่เป็น C segment แบบนี้นะก็ต้องบอกว่าคันนี้ยังไงอัตราเร่งมันก็ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วด้วยความที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็ความเร็ว top speed เนี่ยก็170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแค่นี้ก็ ผิดกฎหมายแล้วนะโอเคในเรื่องของอัตราเร่งผมไม่ตินะก็ถือว่าโอเคใช้ได้ส่วนในเรื่องของ feeling handling แล้วก็ระบบช่วงล่างขามาเนี่ยก็ได้ทดสอบขับยาวๆมาแล้วนะวิ่งบนบุรพาวิถีแล้วก็วิ่งด้านล่างเส้นบางนาที่แบบรถบรรทุกมันวิ่งเยอะแล้วก็ถนนมันพังนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ย JuneYao Air เนี่ยเน้นนุ่มนั่งสบายนะครับค่ายรถจากจีนนะครับมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ระบบช่วงล่างเนี่ย ปรับมานุ่มหมดเลยนะยังไม่มีค่ายไหนที่ทำมาแบบสปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับคันเดียวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างมัน โอเคใช้ได้เลยนะครับก็คือ MG4 Electric ซึ่งก็เป็นคู่แข่งโดยตรงของ JuneYao Air คันนี้เลยเพราะว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าราคาใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนกันขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันด้วย ตัวระบบช่วงล่างของ MG4 Electric เนี่ยจะ ตึงกว่าจะ firm กว่าจะมีความสปอร์ตรองรับกับการขับขี่ความเร็วสูงได้นิ่งกว่านะครับ มุดมุดปาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บการเข้าโค้งการทรงตัวอะไรต่างๆ MG4 Electric เนี่ยทำได้โดดเด่นกว่าชัดเจนแต่ใน JuneYao Air คันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นรถที่เน้นใช้งานขับขี่ทั่วๆไปอาจจะไม่ใช่ ออกแบบมาเพื่อสายซิ่งนะครับ ก็แน่นอนนะกำลังแรงม้าแรงบิดอะไรมันก็ไม่ได้หวือหวาหรือว่าว้าว เพราะว่าในชั่วโมงนี้ณเวลานี้เนี่ยโอ้โหตัวเลขแรงม้าของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย200 แรงม้าเนี่ยมันดูธรรมดามากๆ แล้วก็ด้วยความที่sizing ตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พอกำลังแรงม้ามันไม่ได้สูงมากนะครับ ผนวกกับระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเน้นนั่งสบายนุ่มนวลเป็นหลักนะครับ ก็แน่นอน character ของรถ JuneYao Air คันนี้ก็ไม่ใช่รถซิ่งนะครับ ก็เป็นรถที่เน้นการเดินทาง การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะเป็นรถครอบครัวด้วยนะ เพราะว่าเป็นแฮชแบ็ก5ประตู แล้วก็sizing ค่อนข้างใหญ่เก็บของจุของได้เยอะ นั่งได้ 5 ที่นั่ง ระบบแอร์อะไรต่างก็มีให้หมด แล้วก็เน้นไปที่ฟีเจอร์ ลูกเล่น สิ่งอำนวยความสะดวกภายในเป็นหลัก feeling การขับขี่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็ขับได้นะครับ เน้นขับสบายๆ ชิลๆไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ อันเนี้ยการกินไฟที่ผมขับใช้งานอยู่เนี่ย 17 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรอ่ะเดี๋ยวหันหน้าจอให้เพื่อนๆดูด้วย นี่อ่ะมันดูได้นะครับ รถของฉัน โอเค ผมเซตศูนย์มาแล้วนะเพื่อนๆ นะครับ นี่วิ่งมาทั้งหมด 83 กิโลเมตรนะครับ กินไฟตอนนี้ 16.9 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร เอา 100 ตั้งหารด้วย 16.9 ก็น่าจะได้ประมาณ 5.8 แล้วเอา 5.8 เนี่ยก็คือ 5.8 กิโลต่อการกินไฟ 1 กิโลวัตต์อาวเอา 5.8 เนี่ยไปคูณกับ 64 กิโลวัตต์อาวก็คือความจุของตัวแบตเตอรี่รุ่น Plus นะครับ จะได้ระยะทางนะครับ ถ้าขับแบบผมกินไฟแบบนี้จะขับได้ประมาณ 400 กิโลเมตร นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นการคิดแบบคำนวณจากตัวเลขที่หน้าจอ ซึ่งหน้าจอตรงนี้มันไม่เที่ยงเพื่อนๆ ขับจริง ๆ ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนะ แต่เนี้ยคำนวณแบบเร็วๆ มันเป็นการคำนวณไฟแบบเฉลี่ย real time ซึ่งมันมีการจอดติดเครื่องนะครับ ถ่าย insert มีช่วงที่ shoot อัตราเร่ง เฟ้นหาสมรรถนะอาจจะมีความเร็วที่ขึ้นขึ้นลงลงนะ ตัวเลขการกินไฟมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ แต่ถ้าขับด้วยความเร็วเฉลี่ย 100 120 ไปเรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยการกินไฟมันก็จะดีขึ้นกว่านี้นะ แต่ให้ estimate จากประสบการณ์ยังไงก็ วิ่งได้เกิน 400 กิโลเมตรอยู่แล้ว แล้วก็จะไปจบประมาณนั้นอ่ะ 450 ขับประหยัดประหยัดหน่อยก็ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเทือกๆนี้นะครับ ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมก็ต้องบอกว่า ก็ไม่ขี้เหร่เพียงแต่ว่า JuneYao Air เนี่ยมันมาทีหลังคนอื่นเขานะครับ ในเมื่อคู่แข่งตอนนี้มีรุ่นแบบ long range มีระยะทางการวิ่งที่ก็ไกลกว่า 520 กิโลเมตรแล้วนะ จริงๆ น่าจะทำระยะทางที่มากกว่านี้ได้นะครับ แต่ก็ถามว่าไม่ขี้เหร่ก็ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างโอเคเพียงพอนะครับ ถ้าเทียบกับ Deepal S07 ก็ต้องบอกว่า JuneYao Air ก็ยังวิ่งได้ไกลกว่านะแล้วก็ราคาค่าตัว JuneYao Air ก็เข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับถูกกว่าพอสมควรเลยนะกับคู่แข่งที่เป็น EV ด้วยกันในกลุ่ม C segment แบบนี้ครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าราคา คุ้มๆก็ JuneYao Air เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่แนะนำว่าให้ไปลองขับกันดูนะครับดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ